ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นเหรียญ สร้างที่ระลึก ซึ่งมีขนาด ใหญ่ และก็หนาพอสมควรครับ นี่คือเหรียญนิกเกิล สร้างเป็นที่ระลึกนะครับ ใน ครบรอบ120 ปีพระราชสมภพนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9นะครับ ตรงข้างก็จะมีเขียนคำว่าพระ สมเด็จพระ มหิ ตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก นะครับ ตรงข้างก็จะเป็น เฟืองแบบนี้นะครับสวยงามมากนะครับ นี่คือเหรียญที่ระลึกนะครับ สร้าง ครบรอบ120 ปีวันพระราชสมภพ ตรงกลางก็จะเป็นตา ประจำ ของวันครบรอบนี้แหละครับตรงกลางก็จะมีคำว่าเลขไทย20ข้างๆซ้ายก็จะเป็นพยัญชนะเขียนคำว่าบาท พยัญชนะไทยนะครับเขียนคำว่าบาท ผลิตขึ้นมาเมื่อวันที่1 มกราคม 2555 ประเทศไทยครับนี่ก็คือเหรียญ นิกเกิลขนาดใหญ่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ครบรอบ วัน120 ปีวันพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ใครเห็นใครมีเก็บสะสมไว้นะครับราคาเกินหน้าเหรียญ พอสมควรแล้วนะครับขณะนี้